โอเค โอเค ขณะนี้ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมา มา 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 มาเล่น Minecraft เออ ถูกแล้ว ก็อันนี้ เออ นี่ไงซากระเบิดที่ผมเล่นไว้อะเห็นไหมอะเนี่ยระเบิดไว้อะ เอก็รู้สึกโรคจิตขึ้นมาอีก็ระเบิด แต่ระเบิด อันนี้ก็บ้าวางลาบา แมบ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  ผมขอต่อยอผิด นี่ก็สร้างบ้านไว้นะ ก็จะขยายต่อนี่ก็ว่างไว้อะ ก็เนี่ย ก็เล่นไปเล่นมาอยู่มันก็ไปเจอไอ้สิ่งนู้นอะที่สว่างสว่างอะ ใช้ยาดีไหม อ๋อแล้วก็ texture pack ใช้อันนี้นะ เนี่ย Good morning ครับ แล้วแล้วผมจะตะลุย เนี่ยก็ไปส่องส่องด้อมด้อมมองมองดู ก็เลย โอ้โหมืด โอ้สว่างอ้อ ผิด โอ้เจออะไรอะ ฟองน้ำ ฟองน้ำโอ้มันเป็นเหมือนอะไรสักอย่างด้วยลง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 เอ๊ะผมจะลงอ่ะ ว้าวนี่ไหมผมไปตามน้ำอ่ะอุ้ยมีพี่บีเดอะสกาด้วย ก็เลยได้ทำการ enchant ดาบเพชรมานอดาบเด็กอย่างนี้ หนึ่งสองสามนี่นี่เธอเธอตัวเธอตัวเธอพี่พี่ ลาก่อยจุ๊บจุ๊บ แล้วเจอกันในภายภาคหน้านะเออ นี่ทำไมอะไรฮะ นอ ซอมบี้มันอยู่ในน้ำไม่ตายด้วยฮะอะไรอะ กด เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย บล็อกทองดีจังไร นะ มอง โอ้สวยจังเขาเอ็นอัพ ลิ้นพันแล้วเขาวางอะไรไว้หรือเปล่าเยอะเอ้ยสวย เอ้ยสวยสวย สวยอะอะไรอะตรงนั้นอะ เฮ้ยอะไรอะมันอันนี้ไม่น่าจะใช่สิ่งที่เจอง่ายด้วยนะ เอือ เอ๊ะ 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 เอ๊ะเออขอขอเดินหน่อยนะ อือหือ นะ เพิ่งสังเกต แค่นี้ เราอุ๊ย ผิดแล้วก็ก็จะเดินไป ค่อยๆกระดึบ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  วิ่งไม่ได้กระดึบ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 เออ เขาจะกระดึบขึ้นไปแล้วนะ กระดึบเอือ เอือ ยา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  แปะพอพอเดินไม่ค่อยถนัดแล้วผมจะเดินมาตรงนี้ หาพระแสงอะไร โหแร่เหล็กเยอะชี้ ที่เล่นปกติไม่เจอโอ้ยมเจีย โอ้ย เงียบ ค่อยๆลง นี่คือการลงอย่างประณีตนะผิด เมียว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  เมียวเมียว โหอุ้ย อะไรอ่ะอ๋ออะไรนะไอใช่ไหมไอ ไอ ฮ่า อยู่ไปก็ลกโลก นี่ เออชาววัดจี จะงาบเหรอ โอ้ นะ คืออะไรมันจะสวยปานนั้น เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ แวบแวบก็ค่อยๆไอ้นั่นไปเรื่อยๆทดสอบ เร็ว จงเร็วเร็ว กลัวแล้ว อย่า ไม่ดีนะไม่ดีไม่ดีนะตัวเธอตัวเธออ๋อ อุ้ย นะ โอ้โห มันก็ไม่ต่างอะไรจากเดิมเลย ผมยิงนะครับปิว ลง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  ก็จะมาตรวจสอบอะไรบวกอะไรต่างๆอ่ะทองทอง เนื้อซอมบี้ก็ไม่ค่อยต่างอะไรจากเดิมนะ สโตนผมรู้ผมเข้าใจ gunpowder อันนี้ยูอันนี้ยู เยอะ อืมอันนี้มันอ่ะอันนั้นน่าจะเป็นโค เดินเดิน โหเฮ้ยมองแบบนี้แล้วสวยนะ แมปแมป แคปลงเฟซแป๊บ แล้วนึงหามุมสวยๆหนึ่งสองสามแปะ เรียบร้อย เดี๋ยว ถอย เอ้ย เดินหน้าสิคุณ ลง เอือมองไม่ เอ้ย เดินหน้า โอ้ย ไม่ถนัดเลย นิดนึง กินนมกันดีกว่า อุ้ย แม่ง ใจเย็น อย่าเพิ่งแคป จวยอ่ะ มีแสงสว่างในตนเอง เราเลิกผี รู้สึกมืดขึ้นมา ทันที อุ๊ย อะไรอ่ะ มันมีแสงได้ยังไง ขณะนี้ก็ได้เวลา สองแปะแปะแปะ ไม่ค่อยลง อืม อีเหมือนฝนตกเลยเฮ้ยเอ้ย มันไม่ลงมาด้วยอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่น่าจะใช่สิ่งที่เจ เจริญพรเถอะญาติโยม มันไม่น่าจะใช่สิ่งที่เจอกันได้ง่ายๆนะ ไม่เหมือนจริงจังอ่ะ เอออุ้ยเขาขอโทษ ทำไมเหมือนจริงจังอ่ะ เออ แล้วกูจะลงแบบว่าแสงอะไร เออ โนโนใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งเหล็กนะ แล้วก็จะซื้อขนมให้ผิด โอ้ยแล้วแสงมันมาจากไหนอ่ะ เนาะ มีโกชโตนแถวนี้เออ เฮ้ย แวบแวบ อันนี้ไม่น่าใช่ กวด หิน เออแล้วมันสว่างมาจากไหน อันนี้เหรอ นี่เหรอ ไม่น่าใช่ อุ๊ย สวัสดีค่ะคือเทียนแปะลากอยจุ๊บจุ๊บ โอเค เนี่ยเราขึ้นไม่ได้อ่ะ อืมมืดจังเลย นี่แหละอุ๊ย อันนั้นโรคจิตวางไว้เอง ช่างมันช่างมัน ไป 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 ลอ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  จริงๆไม่ต้องใช้ยาเลย ตัวเธอ รักเธอนะแต่ไปเถอะ แวบ รักแต่ข้า เธอ เธอไปอยู่กับไปอยู่กับพวกซอมบงซอมบี้อะไรประมาณนี้ อ๋อข้าคือนักรบบางละจัน บางละจัน อะไร ฮะ ไม่ อืม ไม่ โทษครับ เออ นี่นี่นี่หันมาหันมาเอ๊ะผมบอกให้คุณหันมา ไม่เอา อุ๊ยอุ๊ยผมเห็นเรื่องแสงเหรอ อุ๊ยได้ยังไงอะ ผมเห็นเรื่องแสงเฮ้ยมันตกจากอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยสิ่งนั้นมันคือเอียง สัตว์ ไม่เอา อุ้ยอือหือ อะไร ไปไป อุ๊ย ไม่เอาได้ไหม แปะแปะ เฮ้ย โน เปลี่ยนเปลี่ยนขยันเปลี่ยน ทดลองไปเรื่อยๆ นี่ได้ใช้หรือยัง เอ๊ะเออยัง อืม โอ้ยขี้เกียจร้อนสาด อุ้ยผิดผิดลงลง ลง เด้อเด้อ เด้ออย่านอนดีจะปกติเธอ เออ เออใจเย็นๆ โอ้ดี ไม่มัน ข้าตกอยู่ในความมืดมิด หายไปไหนกัน ก็ข้าก็ไม่ไหม ย่าเราค่อยๆเดินแล้วสินะ อุ้ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆนี่คือการค่อยๆอุ้ย เฮ้ยเหมือนอะไรตรงนี้หายไปช่างหัว อืม นั่นมันคืออะไรนะ ใจเย็นใจเย็น spider eye สินะ ไม่ใช่ แปะ พอพอพอโอ๊ยเอ้ยให้อะไรอ่ะ มืดมืดไม่ไหวไม่ไหว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อืม นักเอ๋ นั่นไงมาเธอ อย่าลืมกดลึกนะตัวเธอ นี่นี่นี่ นี่ลึก สวยงามอร่ามตา แปะแปะแปะค่อยๆ จึ๊บจึ๊บ แล้วก็ ลาก่อย นะ โหดูเหมือนรวมกันเป็นก้อนใหญ่ก้อนเดียว ท้อง เราไม่สมควรไปตอบอุ๊ย เมียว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  เฮ้ยตัวเธอ โอ้จะออกไปแตะขอบฟ้า บิน เฮ้ยทำไมมันเป็นไอ้ เมียว เมียวเมียว นี่ นี่ ก็ช่วยดีนะ เปลี่ยนเปลี่ยน อะไรอุ๊ยอะไรอ่ะ โหลดเองลืมเองเนาะดีจังเลยเนาะ ยะยะ เร็วเร็วเร็ว มา ฮะใช้ไปแล้วเยอะเออใช้ปะ เจริญพรถึงญาติโยม เออ เออ เออเยอะ กดผิด ต่อไปก็อันไหน อันไหน แปะแปะ นี่ นี่ ยอ นี่เธอ นี่ นี่คุณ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  นี่คุณฟองน้ำทำไมคุณถึงสีแดงแบบนี้ล่ะ และฟองน้ำก็พูดว่า ฉันน่ะก็มีใครไม่รู้นะสิเอาฉันน่ะไปซับเลือดมาแล้วก็แอบ แล้วก็แอบเอาฉันมาไว้ในนี้ฉันไม่ค่อยชอบเลย อือหือจบข่าว เออ มันเหมือนพื้นหลังปูนนี่ไม่รู้อะ เฮ้ยเล่ดว่ะกันนะหนู ปิ้ว จงลง จงลงมาโดนข้า อีสะ บอกให้มันโดนผมไง ช่างหัวมัน พอละพอละเวอร์เกินไปแล้วอุ๊ย ไอ้อะยะ เขาเขาไปตีคุณหน่อยไหมอ่ะ มันมองเหมือนแร่ทองเลยไม่รู้ตรงเนี้ย อืม ขณะนี้มีปคอสิงสถิตอยู่ผิด ร็อกทองคำแต่ น่าไอ จะพูดตั้งแต่แรกแหละ คือไอเนี้ยไอ ขึ้นขึ้น สำหรับเราเราคิดว่าหายากนะ อันเนี้ยอันเนี้ยเขาเล่นมันไม่ค่อยจะเจอหรือว่าไม่ค่อยลงน้ำหว่ะ ช่างมันโอเคสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะสวัสดี